สวัสดีค่ะทุกคนอาจารย์เกรซแห่ง CMUL Center of Metaphysics and Ultimate of Life นะคะ เป็นไงคะทุกคนพร้อมกันแล้วหรือยังคะ กับการก้าวเข้าสู่มิติที่ ห้า กับกิจกรรมดีๆในเดือนธันวาคมนี้นะ CMUL Raises awareness and heal the world together นะคะ งานในครั้งนี้ทุกคนจะได้ร่วมรับฟังข้อมูลดีๆนะคะ จากอาจารย์ทุกๆท่านเลยนะ เราเข้ามาอยู่บนดาวโลกนี้เพื่ออะไรนะคะ แล้วเราจะก้าวออกจากระบบ Matrix Hologram นะ Simulator ของพวกเราในตอนนี้เนี่ยออกมาได้ยังไงนะคะ แล้วเราก็จะมีการทำสมาธิหมู่ร่วมกันโดยอาจารย์ทีน่านะคะ แล้วอาจารย์เกรซนะคะก็จะมาคัดคอร์ดเสียงหวานๆให้ทุกคนได้รับฟังกัน ที่สำคัญนะคะ ทุกคนอาจารย์จะมี Special Guest เข้ามาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วย แต่จุจุยังไม่บอกตอนนี้นะคะ อาจารย์อยากจะเป็นเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนนะคะ และใครนะสายชิงโชคชอบล่ารางวัลทั้งหลายนะ เราก็จะมีการจับฉลากมอบรางวัลพิเศษให้กับทุกคนมูลค่าถึง แปดหมื่น บาทเลยนะคะ เป็นการเข้าร่วมเรียนคลาสพิเศษ วี ไอ พี นั่นเองนะ กิจกรรมผ่านทางซูมนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นี้เพื่อเปลี่ยนสนามพลังงานใหม่ให้กับทุกคนนะคะ จะได้มีสนามพลังงานดีๆ เป็นพลังงานแม่เหล็กดีๆ ใช้ดึงดูดสิ่งดีๆ ในปี สองพันยี่สิบสี่ กรขาว รัศมีแสงทอง รับสิ่งดีๆในปีหน้ากันนะคะ และอาจารย์อยากให้ทุกคนนะคะ ที่สามารถจะเข้าร่วมได้บอกเพื่อนๆนะคะ มาร่วมสร้างสนามพลังงานดีๆร่วมกัน บัตรเข้าร่วมงานนะคะ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะ รีบมาเพราะอาจารย์มีจำนวนจำกัดจริงๆนะ ห้องซูม ดังนั้นทุกคนถ้าไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้กับ CMUL แล้วก็รีบรีบรีบลงทะเบียนเข้ามาได้เลยนะคะ อาจารย์เกรซและอาจารย์ทุกๆท่านรออยู่นะคะ กิจกรรมนี้จะเป็นการเบิกเนตรครั้งยิ่งใหญ่ของทุกคน สอง ทุกคนจะได้ปรับสนามพลังงานดีๆ ให้มีคลื่นดีๆ คลื่นบวกๆในปีหน้า สาม ได้ร่วมลุ้นรางวัลด้วยนะ ฝึกการ manifestation กันเลยนะ ว่าใครจะได้รางวัลใหญ่ของเราไปนะคะ แล้วก็ยังมีรางวัลอื่นอีกมากมายด้วย หลังจากหักค่าใช้จ่ายนะคะ ไปร่วมสร้างทานสร้างบารมีทั่วไทยให้กับทุกคน สร้างแสงบารมีร่วมกันนะคะ แล้วพบกันนะ บ๊ายบาย